เร่เข้ามาเร่เข้ามา วันนี้เราภูมิใจนำเสนอเว็บตูนโรแมนซ์แฟนตาซีเรื่องใหม่มาแรงค่ะ
เป็นเว็บตูนจากนักเขียนไทยที่เปิดตัววันแรกก็ได้รับความนิยมขึ้นเป็นเว็บตูนอันดับหนึ่งประจำวันเสาร์เลยนะคะ
จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องวันทองไร้ใจนั่นเองค่ะ
เพราะนอกจากลายเส้นแบบไทยที่เป็นเอกลักษณ์พล็อตเรื่องก็น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
โดยตัวเอกของเรื่องนะคะ ชื่อว่าเป็นหนึ่งค่ะ เธอเป็นสาวธรรมดาคนหนึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยแหละ
แต่แล้วนะคะวันหนึ่งเธอก็ตกลงไปในน้ำค่ะ ตื่นขึ้นมาอีกที เธอก็เข้ามาอยู่ในร่างของนางในวรรณคดีอย่างวันทองซะแล้วค่ะ
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเนื้อเรื่องในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นหนึ่งก็เช่นกันค่ะ เธอรู้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินไปอย่างไร
แต่เธอจะไม่ยอมให้ใครมาเรียกเธอว่านางวันทองสองใจเป็นอันขาดค่ะ
เธอจะเปลี่ยนและสร้างวันทองเวอร์ชันใหม่ในรูปแบบที่ควรจะเป็น
เหตุการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนไปหรือไม่ แล้วเธอจะหลีกหนีชะตากรรมของนางวันทองได้หรือเปล่า
ติดตามอ่านต่อได้ในเรื่องวันทองไร้ใจที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันเสาร์นะคะ
อ่ะก่อนจะไปอ่านเรื่องวันทองไร้ใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ